คุณผู้ชมครับขยับไปดูอีกภาพหนึ่งฮะคุณลุงท่านหนึ่งแกทำข้าวสารหก
ค่ะ
ตกเรี่ยถนนเลย แล้วแกก็นั่งเก็บทีละเม็ดทีละเม็ดทีละเม็ดครับ
อืม ครับ
แล้วโชคดีฮะแหมมีคนใจบุญใจดีผ่านมาเห็นเข้าครับ
ลุงเอาไปซื้อลุงไม่ต้องเก็บแล้วเดี๋ยวรถชน ลุงเอาไปซื้อใหม่ อย่างน้อยก็ไปซื้อได้อีกสักโล2 โลแหละ ลุงก็ครับ ไม่ต้องเก็บลุงไม่ต้องเก็บแล้วนะเดี๋ยวรถชน
เนี่ยคุณผู้ชมครับอยู่บนถ้นนนะ
โอ
คุณลุงแกทำข้าวสารตกหกฮะ
อ๋อ
นี่ฮะแล้วแกก็นั่งเก็บนั่งกอบนั่งโกยข้าวสารอยู่ มีเจ้าของคลิปเนี่ยขับรถมาเห็นก็ ทราบว่าข้าวสารที่หล่นเนี่ยคุณลุงทำเองแกทำหกครับ
ครับ
ขณะที่ปั่นจักรยานมาก็จอดรถลงมาเก็บเจ้าของคลิปก็เลยรวบรวมเงินที่มีอยู่ณตอนนั้นเนี่ยมอบให้กับคุณลุงไปซื้อข้าวสารใหม่เพราะว่ากังวลว่าเดี๋ยวจะเกิดอันตรายคุณลุงก็อายุมากแล้วมาก้มๆเงยๆมาเก็บข้าวสารอยู่นะครับแล้วก็เนี่ยฮะคุณลุงแกก็ยกมือไหว้ขอบคุณในความมีน้ำใจ ในโลกออนไลน์เห็นคลิปนี้แล้วก็แน่นอนครับชื่นชมกันเจ้าของโพสต์เจ้าของคลิปที่ช่วยเหลือคุณลุงนะครับแต่มันไม่ได้จบเท่านั้นครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีพลเมืองดีโอนเงินมาบริจาคให้กับคุณลุงอีกนะครับรวมเป็นเงิน 2,900 บาทเจ้าของคลิปเนี่ยเขาอัปเดตเพิ่มเติมมา
อืม
ค่ะ
บอกมีคนใจบุญบริจาคเข้ามาเพิ่มเติมบริจาคมาที่พลเมืองดีคนเนี้ยที่ไปช่วยเนี่ย
ครับ
ที่ไปถ่ายคลิปเนี่ยนะฮะเธอก็เลยเอาเงินส่วนเนี้ยไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ไปมอบให้กับคุณลุงแล้วก็มอบเป็นเงินสดด้วยจำนวน600
โอ้
บาทนะครับมอบข้าวของต่างๆให้กับคุณลุงแล้วก็คุณลุงเองก็ฝากคำอวยพรมาให้กับผู้ที่มีน้ำจิตน้ำใจทุกคนด้วยนะครับ
อนุโมทนาบุญนะฮะแล้วก็ได้เป็นสะพานบุญด้วยเนาะโอ้ดีจัง
ค่ะ
น่าชื่นชม
เลยนะครับ